สวัสดีครับทุกคนผม โอปป้าเนาะ ทัชชิโอ
นี่จากน้ำหอมตอนนี้เขามีไฟแช็กแล้วทุกคน มันเริ่มมีความพัฒนาแล้วค่ะ
ต้องขอบคุณทุกคนนะครับจากคลิปที่แล้วมีคนบอกว่าอยากให้ผมเป็นทนายมาเฟียอย่างนี้ต่อไปผมก็เลยได้การอนุเคราะห์นะครับเอาเงินของอาจุมม่าไปซื้อ
เฮ้ยถ้าจะอินจัดจริงๆทุกคน
แล้วแกอะไรเนี่ย
เขาเหมือนนางเอกไหม
แกมาจากเรื่องไหนวะเนี่ย
ไม่รู้หรอ ก็เรื่องโอปป้าดาชี่ไง นางเอกของดาชี่
ตัดทิ้ง <laughs> คือมีคนหนึ่งอ่ะไม่ค่อยถูกใจนะคืออาจุมม่านะไม่รู้ทำไมอยู่ดีบอกว่าผมว่าอย่าแต่งลุคนี้เลยเพราะอะไรเหรออะไรบอกคนดูทำไมแกไม่อยากให้ฉันแต่งอย่างนี้
อากาศเมืองไทยมันร้อน แล้วแบบมาแต่งตัวอะไรเยอะขนาดนี้มันดูอึดอัดนะคะทุกคนเขาก็เลยบอกว่าทัชชี่แต่งธรรมดาธรรมดาเหมือนเมื่อก่อนที่แกชอบแต่งตัวไงเสื้อกล้ามตัวเดียว
อันนี้ ฮะ
ไม่รู้จะอินอะไรขนาดนั้น
คือวันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นเชฟสะอิดสะเอียนเวอร์ชั่นมาเฟีย แปลว่าวันนี้ผมจะทำเมนูพิเศษ
นี่เขาเดินมาเอาไปขออีกรอบอีกรอบ
ก็ไม่อยากขายเท่าไหร่ วันนี้นะครับทุกคนผมจะทำเมนูพิเศษที่แบบว่าเห็นปุ๊บต้องว้าวแน่นอนเป็นเมนู
ว้าว
ยัง ก็เผลอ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  วัตถุดิบในวันนี้ของเราโคตรง่ายครับทุกคนข้าวเปล่าซอสยากินิกุพริกไทยดำเนยข้าวโพดเนื้อหมูกระเทียมต้นหอมญี่ปุ่น
เฮ้ย มันเปียกไหมเนี่ย มันไม่ทำตัวเป็นมาเฟียเลยทำร้ายผู้หญิงแกต้องเป็นมาเฟียแบบไหนอะพัดเนี่ยทุกคนพัดที่เอาไฟมาเล่นกับหน้าเขาเว้ยเนี่ยทำตัวไม่ดีเลยอะ
ไม่ได้กับหน้าไฟ
แก แกล้งตลอดเลยนะขาใช่ปะ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วทำไมคะทำไมทำอย่างเงี้ยมันไม่ควรเล่นไฟใกล้หน้าคนอื่นดิ เอาไปทิ้งเรา
แกกล้าของมาเฟียไปทิ้งเหรอ
ทำไม
รู้ป่ะคนที่เป็นมาเฟียเขาเอาคืนเป็นร้อยเท่า
ทำไมมันไม่ใช่ของแกมันคือบริษัทไม่เอา ทำ
โอเคเมนูวันนี้ที่ผมทำก็คือ ข้าวหน้าหมู Pepper Lunch ไม่ถ่ายยังไม่ถ่าย
ไปทิ้งนะ ไม่ถ่ายแต่ทิ้งจริง
เอาวางก่อนถ่ายก่อน
แต่ทิ้งจริง
เอามันนี่
ฮะ ทำไมแล้วเมื่อกี้โมเก้หน้าเขาทำไมอีก
ไม่ได้ใช้อะไรเลย
พัดไม่เอา
ฉันวางบนโต๊ะเฉย
มันไม่เหมาะมันไม่โอเคมันอันตราย
ฉันวางบนโต๊ะเฉยเนี่ย
ทำไมฉันรู้นิสัยแกดีทัด
ฉันทำอะไร
ทำไมแกก็จะเล่นกับหน้าฉันใช่ปะ
ใช่ค่ะ
อืม
เราจะหั่นอันนี้เป็นแว่นๆนะทุกคน
เว้นเว้น
หั่นเป็นซอยไว้ซอยมา ซอยซอยซอย
มันขาดไหมอะพัด
นี่ไงขาดอยู่ อ่ะทำต่อสิ ฉันจะไม่เตรียมอย่างอื่น
ขอร้องอ่ะ เนี่ยดูดิ
อะไร นี่มันถือเท่ๆไหม ทำ
ฮะ
แล้วก็ตอนนี้ผมจะเข้าไปเข้าไปคุยก่อนนะ เข้าไปคุยได้เลยเหรอเนี่ย
ได้ค่ะ
เฮ้ยเจ๋งมากข้าวญี่ปุ่นแบบเข้าไปคุยได้เลย
รู้เรื่องอะไรบ้างผักก็ถามเขาข้าวก็ถามตากล้อง ฮะ
แล้วไงมันต้องกลัวแกด้วยวะ
ไปดูดิเอาอีกแล้วทุกคน
ฉันเป็นมาเฟีย อะไร
ทำไม
เฮ้ยทุกคนมันเจ๋งมากเลยเว้ยข้าวเนี่ยข้าวญี่ปุ่นแบบเข้าไมโครเวฟรสเสร็จเลยอ่ะ ข้าวญี่ปุ่นนะเว้ย จุมา
ครับ
ข้าวญี่ปุ่นเลยนะ
ไอ้ชี่ ฉันแสบตามาทำเร็ว โอ้ยเจ็บ
ใช่
ไปถ่ายเขาไปถ่ายเขาทำไมไปถ่ายนู่น
ทำอะไร
ถ่ายพี่ไงคะ
มาถ่ายทำไมถ่ายน้ำหนึ่ง
ไม่ก็เมื่อกี้พี่น้ำหนึ่งให้มาถ่ายพี่
อะไรวะที่เดี๋ยวนี้ผมชอบพกไฟแช็กอะรู้ป่ะเพราะอะไรพอผมฟังเสียงเปิดปิดไฟแช็กอะ ทำให้ผมมีสมาธิเว้ย พอแล้ว อุ้ย พอแล้ว
แสบตามากเลยอ่ะขอไปพักก่อนนะพี่
แกแสบไม่แกใส่
ไม่รู้อ่ะไม่รู้งงเหมือนกันมันแสบวะ
แว่นตา
แสบมาก
อ่ะกระเทียมนะครับทำให้มันแบบว่าเป็นชิ้นเล็กๆเลยนะ อืมนี่ไงทุบกระเทียมก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปสับต่อ อืมทุบ เออแค่ทุบแล้วก็มาซอยมัน อืม อืม โอ้ย ออกหมดเลยโอเคตอนนี้วัตถุดิบเนี้ยเราเรียบร้อยละที่เหลือ ถึงขั้นตอนการทำละง่ายไหม
ง่าย
มันง่ายมากนะทุกคนแล้วก็ถ้าเกิดใครใช้ต้นหอมญี่ปุ่นเหลืออย่าเพิ่งทิ้งนะ
ทำไม
จริงๆอ่ะมันมีความเชื่ออย่างหนึ่งเว้ยตอนเป็นไข้หรือเราป่วยเราเอาเนี่ยยัดรูตูดเรา หนึ่งคืน
แกเคยลอง
อย่าง เฮ้ยเคยดูการ์ตูนไม่รู้จริงป่ะนะใครรู้คอมเมนต์น่ะแต่เป็นการ์ตูนนี่แหละเพราะว่าเอาเนี่ยยัดตูดตอนเป็นไข้อ่ะตื่นมาหายเลย ผมขออนุญาตถอดชุดก่อน
ทำไมคะ
เดี๋ยวมันจะเหม็น
เหม็น
เหม็นอะไร จะเล่นมุกอะไร ฮะเล่นมุกอะไร ขั้นตอนที่หนึ่งครับเอาข้าวที่เราเตรียมไว้ใส่ลงหม้อ ใส่ไว้
เฮ้ย
คือจริงๆจะใช้กระทะอะไรก็ได้นะขอที่แบบกระทะที่แบบใหญ่พอใส่ทุกอย่างลงไปนะครับทุกคนเฮ้ยแกแกว่าข้าวอันเดียวพอไหมหรือเอาสองอันไหม เอาปิดปิดปิดก่อนปิดไฟก่อนอย่าเข้าไหมเดี๋ยวผมมาทุกคนเวฟข้าวก่อน พอเราใส่ข้าวไปปุ๊บแล้วก็เอาพวกเนี้ยใส่ไว้ทั่วเลย
อ่า
โรยทั่วเลยโรยทั่วเลย อุ้ยหล่น
ชิ แกวางเร็วจัง
อืม ทำเป็นศิลปะเลยโอเค ประมาณนี้เราก็เริ่มเปิดไฟเลยครับ โอเค พอเตาเริ่มอุ่นๆนะครับทุกคนเอากระเทียมเนี่ยโรยให้ทั่วกระจายไปทั่ว
เสียงมาแล้วน่ากินมาก
กระจาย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  เออ
ว้าว
พอหมูเราเริ่มมีอาการสุกขึ้นนะเราใช้ซอสยากินิกุนะครับทุกคนเทไปเลยยากินิกุ
ว้าวน่ากินมากเลยทุกคน มันดีอ่ะ
เราตามด้วย อ่าข้าวโพด
แข็ง
โอ้โห เออด้วยพลังมาเฟียต้องแกะได้ ใส่ลงไป
อ่า
อืม
แล้วตามด้วยเกลือ
ทำด้วย ไม่ใช่เกลือ อ่ะพลิกพลิก
อะไรไม่มีพริกใส่พริกที่ไหนล่ะ
อ่า
พี่อยากให้ฉันเล่นมุกบ้างไม่อยากก็บอกอ่ะ
อ่าดีเนี่ยเดี๋ยว
ฉันฝึกอยู่ไง
ดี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 
ยังไงทุกคนมุกเขาใช้ได้นะ
เฮ้ยเราคว้านกลับมาให้หมด อ่ะใส่เข้าไป คลุกเข้าไป คลุกเข้าไปทุกคนดู texture ข้างใน โอ้โห เนี่ยทำไข่ดาว
ท้าไข่แตก เอาไข่ไม่เก่งเลย
เอามาอีกลูกหนึ่ง
ให้อาจุมาต้องลงมือเอง
โอ้
ไม่เหมือนที่คิดเลย
บราโวบราโว อะไร อะไร จะว่าไข่กูเละเลยเนี่ย อะไรวะเนี่ยดูดิ โอ้
มันไม่โดนอ่ะ
เอาพอ insert ไม่ต้องใส่แล้วแค่นั้นแหละ โดนที่แก้เหมือนกัน โอ้โห น่าจะร้อนมากเลยนะ ดูควันมันดิ
ผุดผุดผุด
มันลงตัวมากนะความหวานหวานเค็มๆของซอสยากินิกุมาเจอกับหมูกับข้าวผัดแล้วมีเนยมันๆอีกโรยด้วยข้าวโพดเหมือนกินข้าวโพดผัดเนยด้วย
อืมทุกคนมันเข้ากันมากเลยนะคะยิ่งแบบหมูมันความติดมันนิดๆใช่ป่ะพอไปเจอมันของเนยอีกอะเฮ้ยมันเข้ากันจริงๆมันนวลหมดเลยเนาะ
อืม อืม ตอนนี้กินที่แบบว่าเป็นนมข้าวจี่อะอร่อยมากเลยเว้ยมันแบบแข็งๆกรอบๆ
ใส่ยังไงมาก
เหมือนบิมบับเลย
อืม
เป็นไง
มันกรอบๆมันเป็นหมักนะคะจริงๆจานเกินอะพอเราผัดทุกอย่างเสร็จใช่ป่ะต้องทิ้งมันไว้เว้ยเพื่อให้ข้างล่างอะมันกรอบอันนี้เหมือนกัน
อืมโหอร่อยนะ อืม เป็นไง
ง่ายเลยเป็นเมนูชิลๆสไตล์กักตัวอยู่บ้านนะคะ
อืมคือทำง่ายมากนะเอาข้าวเอานู่นนี่มาใส่ผสมเป็นไงให้ให้กี่คะแนน
เก้า
นี่นะครับคนฝีมือของ เชฟ โอปป้าโน ชาชิโร่โอเคครับคนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะอยากให้ผมทำอะไรแบบว่าหาเมนูกักตัวง่ายๆมาทำอีกคอมเมนต์ไว้เยอะเลยเลย
นี่ค่ะ อะไร
อ่ะพูดพูด
พูดทัดพูดเลย
อ่ะแกพูดเลย
ไม่เขาจะปิดนะแกพูดก่อน
อ่ะแกพูดปิดฉันจะพูดปิดนะ
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โอป้าด้วยนะคะ
ครับ แล้วไง
ไป
ออร่าของฉันมันแยง ออร่าของฉันมันแทง